ถ้าสมมติว่าเอาไว้เล่น Facebook ครับ ในการ touch ต่างๆเนี่ยก็คือสามารถ touch ได้ลื่นๆแบบนี้เลย นี่ผมเปิดเป็น auto เอาไว้นะครับ ให้ตัวเครื่องเนี่ยปรับตามการใช้งานครับ นี่นะครับ ปกติคือมันเปิดได้ หนึ่งร้อย ประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งครับ มันจะดันไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้กับเราทันทีเลยครับ นี่เนาะ คือกดติดมือมากครับทุกคน แล้วก็กราฟิกที่ได้คือสวยมากๆครับ นี่เห็นไหมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โอ้โหสวัสดีครับ ผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel นี่คือมือถือสุดคุ้มในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กล้องเทพเกินคน ดีไซน์โดดเด่น สเปคแรงจัด แถมฟังก์ชันอื่นๆ อีกเพียบกับ vivo V สามสิบ ห้า จี เครื่องนี้นั่นเองครับ มือถือเครื่องนี้นะครับจะคุ้มและเหมาะกับใครบ้าง เพื่อนๆ ลองดูคลิปนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจซื้อได้นะครับ อย่างแรกเลยเรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะได้กันก่อนครับ แค่อุปกรณ์เนี่ยบอกเลยครับว่าก็คุ้มเลยเนาะ ก็จะได้มาเป็นเข็มจิ้มซิมครับ เคสใส สายชาร์จ Type C ที่มีขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะให้มาเป็นคู่มือการใช้งาน พร้อมกับอะแดปเตอร์ชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์มาในกล่องเลยครับ ซึ่งการชาร์จนะครับบอกเลยว่าเร็วมากๆครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ในตัวเครื่องเนี่ย ห้าพัน มิลลิแอมป์สามารถใช้งานยาวๆตลอดทั้งวันครับ แต่แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ขนาดนี้บอกเลยนะครับว่าตัวเครื่องดีไซน์ออกมาได้บางเบามากๆครับ ตัวนี้นะครับบางเพียงแค่ เจ็ดจุดสี่ห้า มิลลิเมตร น้ำหนักเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก กรัมเท่านั้นเองนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเรียบๆเนาะไม่มีอะไร ด้านบนครับก็จะมีเป็นไมโครโฟนตัดเสียงรบกวน แล้วก็สีตรงนี้ครับก็จะเป็นสีเดียวกับฝาหลังเลย ด้านข้างฝั่งนี้ครับก็จะมีเป็นปุ่ม volume นะครับในการปรับเสียงถัดลงมาเป็นปุ่ม power ครับ ด้านล่างครับก็จะมีเป็นถาดซิมครับเป็นแบบ ห้าจี ปกติครับไม่สามารถเพิ่ม เอส ดี card ได้ ถัดมาเป็นไมโครโฟนสนทนาครับแล้วก็พอร์ตชาร์จ Type C ซึ่งรุ่นนี้นะครับแน่นอนครับว่ามาพร้อมกับลำโพงเดี่ยวเหมือนเดิมนั่นเองนะครับแต่ volume เสียงครับก็สามารถปรับได้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ระดับนะครับเสียงต่างๆของลำโพงเนี่ยคุณภาพดีมากนะครับแต่อาจจะขาดตรงมิติเสียงนิดนึงครับ ฝาหลังครับดีไซน์ออกมาได้สวยมากๆครับมีทั้งกราฟิกแล้วก็สีนะครับมีสีเลือกทั้งหมดสามสีจะมีสีดำแล้วก็สีเขียวน้ำทะเลครับแล้วก็สีที่ผมรีวิวตรงนี้ครับเป็นสีขาวมุกครับซึ่งเวลาเราสัมผัสลงไปครับผิวสัมผัสเนี่ยเหมือนกับเปลือกหอยเลยครับแล้วก็ลองดูลายต่างๆตรงนี้นะ คือ feeling ในการจับดีมากแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างนึงครับที่ผมชอบเลยก็คือมันเกิดรอยนิ้วมือได้ยากอีกด้วยนะครับแล้วก็กราฟิกสวยแบบนี้นะครับงานดีไซน์เนี่ยสวยเป็นเอกลักษณ์รุ่นนี้นะครับนอกจากจะขอบโค้งแล้วยังมาพร้อมกับจอโค้งแบบ ทรี ดี นะครับเป็นจอแบบเจาะรูครับใช้จอ AMOLED ขนาด หก จุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค ครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น แถมจอครับ สว่างมากถึง สองพันแปดร้อย นิตเลยทีเดียว ในการใช้งานทั่วไปครับ บอกเลยว่าจอรุ่นนี้ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ทั้งจอที่มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ขอบต่างๆ เห็นไหมครับว่าขอบของจอเนี่ยนิดนิดเดียวนะครับ แทบไม่เห็นเลย ในการใช้งานโซเชียลมีเดียทั่วไปครับ จอรุ่นนี้แสดงผลออกมาได้สวยมากๆครับ เห็นไหมครับว่าสีสันต่างๆครับ โอ้โห แล้วก็การแสดงผลนะครับ เต็มจอเนาะ นี่แบบนี้เลย ถ้าสมมติเอาไว้เล่น Facebook ครับ ในการทัชต่างๆเนี่ยก็คือสามารถทัชได้ลื่นๆแบบนี้เลย นี่ผมเปิดเป็นออโต้เอาไว้นะครับ ให้ตัวเครื่องเนี่ยปรับตามการใช้งานครับ สามารถช่วย save แบตเตอรี่ของเราได้อีกด้วยครับ การแสดงผลต่างๆดีครับ แล้วก็การโหลดคอมเมนต์ต่างๆครับ ก็รวดเร็วแบบนี้เลยนั่นเองครับ มาดูที่การใช้งาน TikTok กันบ้างครับ ลดเสียงหน่อยนะฮะ นี่ครับ โอ้โห ดูสีดีทุกคน สีสันคือสดใสมากๆนะครับ แล้วก็เวลาเราเอียงจอแบบนี้ครับ จอก็ไม่มืดด้วย นี่ จุดที่มืดมืดจุดสว่างสว่างนะครับ ให้ feeling ในการดูคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยดีมาก นอกจากนั้นนะครับ เวลาเราเปิดเสียงนะครับ นี่นะผมจะเปิดเสียงให้ดูสักคลิปหนึ่ง ปึ๊บ แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เสียงมันดังไป ขอลดหน่อย เดี๋ยวหาเพลงให้สักเพลงหนึ่งครับ นี่นะครับ ปกติคือมันเปิดได้ หนึ่งร้อย ประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งครับ มันจะดันไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้กับเราทันทีเลยครับ นี่เนาะ ที่ตรงนี้ครับ อ่า แล้วก็ดูเสียงที่ได้ครับ คือเสียงดีมากนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเพลงไหนนะครับ ที่มันเป็นมีเสียงเบสเนี่ย คือเบสเนี่ยนิ่มมากๆเนาะ ไม่ได้บาดหูด้วย ก็สำหรับใครที่จะเอาไว้ใช้งานดูคอนเทนต์ต่างๆนะครับ เล่นโซเชียลมีเดียรุ่นนี้ทำได้ดีครับ ถามว่าทำไมนะครับ ถึงทำได้ดีขนาดนี้ เพราะว่าสเปคของตัวเครื่องก็แรงด้วยเนาะ อีกอย่างนึงครับที่ขอเพิ่มเติมสำหรับจอรุ่นนี้เลยครับ นั่นก็คือถ้าสมมติว่าเราใช้งานนะครับ หนึ่งจอไม่พอนะฮะ เราสามารถใช้งานพร้อมกันได้ถึง สาม หน้าจอครับ ผมยกตัวอย่างในการเปิด สาม หน้าจอให้ดูครับ โดยการกดเข้ามาที่ Facebook ครับ แล้วก็ใช้ สาม นิ้วในการดันขึ้นไปแบบนี้ครับ เขาก็จะให้เราเนี่ยเลือกแอปอีกแอปหนึ่งครับ เพื่อที่จะเปิดใช้งาน ผมก็เปิดเป็น YouTube ครับ เราสามารถใช้งานพร้อมกันได้นะครับ Facebook เลื่อนด้านล่างไปด้วยนะครับ แบบนี้เนาะ ปึ๊บ ด้านบนก็ทัดไป ด้านล่างก็ทัดไปครับ นี่เห็นไหม คือมันลื่นมากๆนะครับ ขนาดเราใช้แบบ สอง หน้าจอพร้อมกัน เท่านั้นยังไม่พอเราสามารถปัดปุ๊บ แล้วก็เลือกแอปที่ สาม ออกมาได้ครับ ผมขอเลือกเป็นแอปอื่นๆก็ได้นะครับ กดมาตรงนี้ เลือกเป็นแอป TikTok ครับ แล้วก็ลากออกมาอย่างพื้นที่ว่างอย่างนี้ครับ กดวางเลยครับ แค่นี้นะครับเราก็สามารถเข้าใช้งาน TikTok ได้เป็นอีกแอปหนึ่งเป็นแอปที่สาม สามารถเลือกตำแหน่งต่างๆได้ หรือว่าจะย่อลงมาครับให้เป็นเหมือน Messenger อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็จากที่ผมลองใช้งาน สาม แอปพร้อมกันครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างลื่นๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมถึงสามารถใช้งานหลายแอปพร้อมกันได้ แล้วก็ใช้งานแล้วลื่นแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่ามือถือรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับสเปคที่แรงจัดๆเลยครับ มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับ ซี พี ยู Qualcomm Snapdragon เจ็ด Gen สาม นะครับ แล้วก็ให้แรมมาที่ สิบสอง สามารถขยายแรมได้อีก สิบสอง ครับ หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ นอกจากนั้นครับมือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android สิบสี่ ครับ ครอบทับด้วย FunTouch โอ เอส สิบสี่ ซึ่งสเปคที่ให้มาบอกเลยครับว่าแรงจริงๆนะครับ จากที่ได้สเปคมาแบบนี้ ผมก็ลองเอาไปเล่นเกมดูครับ ในการเล่นเกมตลาดทั่วไปนะครับ รุ่นนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ลื่นๆเลย แล้วก็กราฟิกต่างๆก็สวยด้วย หากเราเข้ามาในเกมแล้วก็ปัดมาฝั่งนี้ครับ ก็จะมีโหมดเกมออกมาให้กับเราครับ ซึ่งสามารถบูตเครื่องอะไรต่างๆได้ด้วยนะครับ นี่เนาะผมก็ลองอัพความแรงของ ซี พี ยู ไปครับ ใช้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่มันก็จะกินแบตเตอรี่หน่อยเนาะ แต่ถ้าดีนะครับปรับเป็นสมดุลแล้วก็เล่นเนี่ยตัวเครื่องจะลื่นมากๆเลยครับสำหรับ อาร์ วี ครับ เราสามารถที่จะปรับได้สุดครับ ตรงนี้เลยครับ นี่ปรับได้สุดกราฟิกต่างๆ คือดันได้สุดเลย นอกจากนั้นครับสนามรบเนี่ยเราสามารถปรับ เอฟ พี เอส เนี่ยเป็นแบบสูงได้เลยครับ เราไปดูในเกมเลยดีกว่าครับว่าปรับขนาดนี้แล้วเล่นออกมาเนี่ยเป็นยังไงไปดูกันครับ ตอนนี้ครับเราก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อย แล้วทุกคนลองดูกราฟิกที่ได้ครับ แล้วก็ต่อให้เราเล่นอย่างนี้นะ frame rate ครับนิ่งๆเลยครับ ต่อให้เข้า fight หลายๆคนนะครับ นี่เนาะก็สามารถที่จะกดแล้วก็ touch ได้แม่นๆแบบนี้นะครับนี่ คือกดติดมือมากครับทุกคน แล้วก็กราฟิกที่ได้คือสวยมากๆครับ นี่เห็นไหมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอ้โห คือถ้าเอาไว้เล่นเกมกับเพื่อนๆเนี่ยบอกเลยครับว่าสนุกมากๆครับ แล้วก็จอเนี่ยขนาดเนี่ยมันมีขนาดใหญ่ครับทำให้เราเห็นมุมตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกด้วยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเกมบอกเลยครับว่าสามารถเล่นได้ลื่นๆ แล้วก็เล่นได้ชิวๆเอาไว้ลง rank กับเพื่อนเนี่ยสบายเลยครับนี่เก็บ kill ไปแบบชิวๆแบบนี้เลยครับ โดยรวมครับสำหรับการเล่นเกมเนี่ยรุ่นนี้ทำได้ดีนะครับแต่ถ้าหากเครื่องร้อนเนี่ย frame rate ก็แอบตกลงมาบ้างครับแต่การใช้งานต่างๆนะครับบอกเลยว่าสเปคที่ให้มาเนี่ยโอเคเลยนะแรงใช้ได้เลย มาดูที่ไฮไลท์ของมือถือรุ่นนี้กันดีกว่าครับนั่นก็คือกล้องถ่ายรูปนั่นเองครับซึ่งรุ่นนี้ครับให้กล้องถ่ายรูปมาเนี่ยโอ้โหจัดเต็มเลย ทั้งกล้องหน้านะครับความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้องหลังอีก สอง ตัวครับที่มีระยะที่เราใช้งานกันบ่อยๆนะครับทั้งเลนส์หลักและก็เลนส์ ultra wide เนี่ยให้ความละเอียดมาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลอีกเช่นเดียวกันครับแล้วก็มาพร้อมการกันสั่น โอ ไอ เอส และอีกอย่างหนึ่งนะครับรุ่นนี้เนี่ย auto focus ให้มาทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของมือถือนี้ครับนี่เลยครับก็คือ Aura Light นั่นเองครับซึ่งปกติเนี่ยที่เราได้มานะครับเวอร์ชันก่อนๆเนี่ยเราจะได้เฉพาะ Aura Light ใช่ไหมครับแต่รุ่นนี้เราจะได้ตรงนี้มาด้วยครับเป็นไฟแฟลชมานั่นเองครับซึ่งสามารถเลือกใช้งานได้จะใช้เฉพาะแฟลชหรือว่า Aura Light หรือว่าเราจะ mix รวมกันก็ทำได้นะครับกดมาที่กล้องเลยครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการเปิดการใช้งานให้ดูนะครับ เราสามารถใช้ Aura Light เนี่ยทั้งภาพคนนะครับตรงนี้เนาะกดเปิดได้เลยหรือว่าเราจะเปิดเป็นภาพถ่ายตรงนี้ก็ได้แม้แต่วิดีโอครับก็สามารถเปิดเป็น Aura Light ได้เช่นเดียวกัน นี่ครับแล้วก็สามารถที่จะตั้งเป็น auto ได้นะครับแสงตรงนี้เนาะเขาจะปรับอุณหภูมิแสงครับให้เข้ากับสิ่งที่เราถ่ายแล้วก็เวลาเราพาไปใกล้อย่างนี้ครับตัวมือถือเนี่ยจะมีการปรับแสงให้เข้ากับระยะที่เราถ่ายด้วยครับซึ่งบอกเลยครับว่าแสงที่ได้เพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันนวลตามากๆนะครับแล้วก็ถ่ายออกมาเนี่ยได้ผ่องด้วยครับ นอกจากนั้นถ้าเราอยากจะปรับแสงนะครับให้เป็นสีที่เข้มขึ้นอย่างนี้ครับก็สามารถปรับได้อีกเช่นเดียวกันสังเกตไหมครับว่าแฟลชตรงนี้ก็มีการปรับสีได้อีกด้วยครับ จากที่เพื่อนๆได้ดูนะครับผมสเปคของกล้องแล้วก็การดีไซน์ต่างๆแล้วใช่ไหมครับผมว่าเราออกไปทดสอบการถ่ายรูปด้านนอกแบบเรียวๆพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับไปกันเลยครับตอนนี้เราก็อยู่ด้านนอกกันแล้วครับเรามาทดสอบกล้องของรุ่นนี้กันแบบเรียวๆกันเลยครับงั้นเรามาดูกันทีละโหมดเลยครับมาดูที่โหมดแรกครับการถ่ายภาพคนการถ่ายภาพบุคคลโดยกล้องหน้าครับเราเนี่ยสามารถที่จะปรับมุมมองให้กว้างขึ้นได้นะครับโดยการกดมาที่ คูณแปดครับมุมมองเนี่ยก็จะกว้างแบบนี้เลยคูณหนึ่งครับมุมมองก็จะเข้ามาใกล้นะครับแล้วก็การละลายฉากหลังเนี่ยก็สวยแบบนี้เลยการคูณสองครับเราต้องเดินถอยหลังออกไปครับใบหน้าต่างๆเนี่ยก็ดูเนียนดูเป็นธรรมชาติด้วยตรงนี้เราสามารถตั้งค่าได้ครับตั้งค่ายังไงนะครับให้เรากดไปที่ตรงนี้เลยครับเราสามารถที่จะปรับเป็นคลาสสิกก็ได้นะครับแต่การทำ retouch ใบหน้าเนี่ยมันจะดูแบบเนียนเกินเนาะแนะนำว่าถ้าสมมติการใช้งานนะครับให้ปรับเป็นธรรมชาติเนี่ยจะสวยมากๆมันยังคงเห็นริ้วรอยต่างๆของเราอยู่ครับยังคงเห็นเส้นผมเห็นขนต่างๆตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการแต่งหน้านะครับก็สามารถใส่ฟิลเตอร์เพิ่มเติมเข้ามาได้ครับมีฟิลเตอร์ให้เราเล่นเนี่ยเยอะเลยตรงนี้ครับท่าทางครับเราสามารถจะเลือกท่าทางต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปรับท่าทางอย่างนู้นยิ้มอย่างนี้ค่ะสมมุติว่าใครคิดไม่ออกครับว่าจะเซลฟี่ท่าไหนตรงนี้เขามีมาให้กับเราครบเลยครับมาดูที่ฟิลเตอร์ตรงนี้กันบ้างครับก็จะมีเป็นฟิลเตอร์แบบคลาสสิกปกติเลยนะครับฟิลเตอร์แสงเงาแล้วก็ฟิลเตอร์ทั่วไปนะครับขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับว่าอยากจะใช้แบบไหนเนาะส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์ก็สวยนะครับเพราะว่าถ่ายกล้องสดของเขาเนี่ยสวยอยู่แล้วครับลองดูนะหนึ่ง สอง สามมาดูที่รูปภาพที่ถ่ายได้ครับรอสักครู่หนึ่งครับตัวซอฟต์แวร์ของตัวเครื่องเนี่ยจะมีการปรับแต่งให้กับเราอัตโนมัติเลยและดูนะครับการทำ retouch ใบหน้าเนี่ยถามว่าเนียนไหมเนียนครับแต่ว่าริ้วรอยต่างๆยังคงเห็นอยู่ครับเพราะผมปรับเป็นธรรมชาติคิ้วต่างๆนะครับก็จะมีความคมชัดแบบนี้เลยครับตอนนี้ลมแรงมากๆนะครับใช้โอกาสนี้ทดสอบการตัดเสียงรบกวนไปเลยครับว่าเราทดสอบกันให้ดูแบบเรียวๆนะลองดูเส้นผมที่อยู่บนผมตรงนี้ครับตรงนี้ครับก็ยังคงเก็บเส้นผมให้กับเราได้ครับ การตัดขอบเนียนมาก ด้านหลังตรงนี้จะมีการทำ bokeh หรือว่าการทำละลายฉากหลังให้กับเราด้วย เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพนะครับสลับให้กับทุกคนได้ดูนะครับว่าแต่ละรูปเนี่ยถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไง เหมือนที่เพื่อนๆได้เห็นเลยครับว่าการตัดขอบตัดขอบออกมาได้เนียน skin tone ในการถ่ายคนสวยครับเซลฟี่กล้องหน้ารุ่นนี้บอกเลยครับว่าไม่ผิดหวังจริงๆครับถ่ายออกมาได้สวยเซลฟี่ออกมาได้ดูดีถ่ายยังไงก็ดูดีครับถ่ายเสร็จลงได้เลยครับตรงเนี้ยเป็นอะไรที่ผมชอบมากเนาะไม่ต้องเอาไปแต่งเพิ่มเติมไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์อะไรให้มันยุ่งยากครับถ่ายปุ๊บลงปั๊บได้เลยครับด้านหลังนะครับการตัดขอบการทำ retouch ใบหน้าคือเนียนกริบเลย มาดูที่กล้องหลังกันบ้าง การถ่ายภาพบุคคลโดยกล้องหลังครับการตั้งค่าเนี่ยก็เหมือนกับกล้องหน้าเลยครับสามารถที่จะตั้งค่าการทำละลายฉากหลังหรือว่าการทำ bokeh มีการทำ retouch ใบหน้าไหมนะครับมาดูที่ฟิลเตอร์ครับมันน้อยกว่ากล้องหน้านะครับกล้องหน้าเนี่ยก็จะมีแบบคลาสสิกให้กับเราด้วยครับด้านบนตรงนี้ครับเราสามารถเปิดเป็นการถ่ายภาพบุคคลพร้อมกับเปิดโหมดกลางคืนได้อีกนี่คือรูปภาพตัวอย่างของการถ่ายภาพบุคคลโดยกล้องหลังครับเหมือนที่เพื่อนๆเห็นเลยครับว่าการตัดขอบตัดขอบออกมาได้เนียน skin tone ในการถ่ายคนก็ดูดีดูเป็นธรรมชาติดูสวยครับโดยรวมนะครับในการถ่ายภาพบุคคลโดยกล้องหลังเนี่ยเราสามารถที่จะถ่ายออกมาได้สวยเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยรุ่นนี้เอาอยู่ครับไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์ไม่ต้องแต่งเพิ่มนะครับสามารถถ่ายแล้วก็ลงได้เลยนั่นเองเราสามารถปรับระยะในการถ่ายภาพบุคคลได้ด้วยนะครับถ้าปรับเป็นคูณหนึ่งเนี่ยมุมมองก็จะกว้างยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้เราสามารถ setting แล้วก็ตั้งค่าได้ครับมาดูกันที่โหมดถัดไปครับนั่นก็คือโหมดภาพถ่ายนั่นเองโหมดภาพถ่ายครับก็จะมีระยะให้เราปรับอีกเช่นเดียวกันเนาะมุมมองเนี่ยกว้างมากนะตรงนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆครับไปดูรูปภาพที่ถ่ายได้ครับสีสันในการถ่ายออกมาก็จะมีความสดใสถ่ายออกมาได้ดูดีนะครับใครที่ชอบรูปภาพที่มันดูหวานหน่อยๆนะครับมีความสดใสนะครับเซลฟี่ปุ๊บลงได้เลยถ้าใครจะเอาไปเซลฟี่กับสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยรุ่นนี้ถ่ายออกมาได้สวยแล้วก็ดูดีมากๆครับบอกเลยว่ากล้องหน้าของเขาเนี่ยสุดจริงเนาะแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงๆการจับโฟกัสต่างๆก็รวดเร็วด้วยครับผมขอยกตัวอย่างนะครับเอามือบังครับแล้วก็มือออกครับเห็นไหมครับว่าสามารถโฟกัสมือของเราได้ชัดเจนแล้วก็เอามือออกปุ๊บก็ปรับมาโฟกัสที่ใบหน้าของเราต่อได้เลยครับการโฟกัสรวดเร็วทันใจครับเราไปดูที่กล้องหลังกันบ้างครับ สำหรับกล้องหลังครับก็สามารถเปิดเป็น Aura Light ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เลือกเป็นเปิดฟงเปิดแฟลชต่างๆได้อีกด้วยนะครับสามารถปรับอุณหภูมิของ Aura Light ตรงนี้ได้นะครับนี่เนาะสามารถเลือกเป็นแสง Aura Light หรือว่าเลือกเป็นเปิดเฉพาะแฟลชก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวนะครับผมแนะนำว่าให้เปิดเป็น Aura Light นะครับแล้วก็ตั้งเป็น auto เอาไว้ครับหรือว่าตัว A อย่างนี้เนาะโดยรวมนะครับในการถ่ายภาพบุคคลในกล้องหลังเนี่ยถ่ายออกมาได้สวยเวลาเราไปถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศต่างๆความคมชัดของรูปภาพโอเคเลยครับและที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือเวลาเราถ่ายภาพพร้อมกับท้องฟ้าสังเกตไหมครับว่าสีสันของต้นไม้เนี่ยจะมีความเขียวสดใสแต่ท้องฟ้าเนี่ยก็ยังเห็นก้อนเมฆเห็นรายละเอียดต่างๆได้ชัดแจ๋วเหมือนเดิมในการถ่ายภาพปกติเนี่ยเราก็มีเป็นเลนส์ ultra wide มาให้ด้วยซึ่งเลนส์ ultra wide ผมบอกเลยครับว่าใช้งานได้จริงจังมากๆนะครับเพราะว่ามันมีความละเอียดสูงถึงห้าสิบล้านพิกเซลการถ่ายครับ skin tone ต่างๆเนี่ยสดใสมีซอฟต์แวร์เนี่ยมาช่วยในการปรับสีปรับแสงให้ดูสมจริงให้ดูสมดุลยิ่งขึ้นหลายๆครั้งนะครับเราใช้เลนส์ ultra wide ในการถ่ายครับภาพเนี่ยจะซีดบ้างแต่รุ่นนี้ครับสามารถใช้เลนส์ ultra wide ในการถ่ายภาพความสดใสรายละเอียดความคมชัดต่างๆถือว่าโดดเด่นใครที่ชอบใช้เลนส์ ultra wide รุ่นนี้ตอบโจทย์นอกจากนั้นครับเลนส์ ultra wide เนี่ยเราสามารถถ่ายอะไรใกล้ๆแบบนี้ได้ด้วยนะเห็นไหม นี่ครับ มี auto focus ให้ด้วยนะครับ ในเลนส์ ultra wide มาดูที่โหมดการถ่ายวิดีโอกันบ้างครับสำหรับการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหน้าตรงนี้เป็นอะไรที่ผมว้าวมากๆครับ เพราะว่าสามารถที่จะถ่ายที่ความละเอียด โฟร์ เค สามสิบ เฟรมได้ครับ นี่คือวิดีโอความละเอียดสูงสุดครับ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม วิดีโอที่ถ่ายได้ก็จะประมาณนี้จุดที่เห็นได้ชัดก็คือความคมชัดเนี่ยคมชัดใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ลองดูครับด้านบนท้องฟ้าเห็นชัดแจ๋วเลยเนาะสีสันสวยมากๆครับ และยิ่งถ้าเราแพนลงมาดูดอกไม้ด้านหลังครับ ก็จะเห็นถึงความอิ่มสีและความสดใสที่โดดเด่นแบบนี้ และใบหน้าของเราครับก็มีความหวานเจี๊ยบประมาณนี้เลย แต่ถ้าเราแพนกล้องแบบนี้ครับ สังเกตไหมครับว่าด้านหลังเนี่ยจะมีอาการยืดๆเล็กน้อยให้เราเห็นอยู่นะครับ ก็เหมาะกับการวางกล้องถ่ายนะครับผมมากกว่าการพาเดินแล้วก็พูดไปแบบนี้เนาะก็จะถ่ายได้ประมาณนี้ครับ ความคมชัดเนี่ยโดดเด่นแล้วก็ดีแบบนี้เลยครับ ส่วนตัวนะครับผมชอบในการถ่ายวิดีโอแบบ Full เอช ดี แล้วก็เปิดเป็น หกสิบ เฟรมมากกว่าครับ เพราะว่าวิดีโอเนี่ยมันจะมีความ smooth ความนิ่งนะครับ ด้านหลังก็จะไม่มีอาการยืดๆให้เห็นเนาะนี่คือวิดีโอโดยกล้องหน้าที่ความละเอียด Full เอช ดี หกสิบ เฟรมครับ วิดีโอมีความนิ่งมากๆครับ แล้วก็มีความ smooth ด้วยต่อให้เราเดินไปด้วย แล้วก็พูดคุยไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยวิดีโอก็จะนิ่งประมาณนี้เลยครับ ซึ่งวิดีโอนะครับจะมีความนิ่งและมีความ smooth มากกว่าการถ่ายแบบ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมอีกนะครับ นี่เวลา pan กล้องต่างๆครับวิดีโอก็จะนิ่งประมาณนี้เลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ริมถนนนะครับ ใช้โอกาสนี้ทดสอบการตัดเสียงรบกวนของกล้องรุ่นนี้ไปด้วยเลยแล้วกันครับ สีสันต่างๆ ก็มีความสดใสประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ฉากหลังท้องฟ้าก็เห็นชัด หน้าของเราก็เห็นชัด ถ่ายออกมาได้สวยแบบนี้เลยครับ มาดูกันที่ลูกเล่นเพิ่มเติมกันบ้างครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีมุมมองให้เราเนี่ยปรับได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ครับ ค่า F การละลายฉากหลังก็สามารถปรับได้ครับ เราสามารถจะเซลฟี่เป็นโหมด bokeh ได้นะครับทำละลายฉากหลังต่างๆ ก็สามารถทำได้อีกเช่นเดียวกัน ในการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหน้าครับ ก็จะมีฟิลเตอร์เพิ่มเติมให้กับเราด้วยเนาะ ก็สามารถเลือกฟิลเตอร์ใช้งานได้เลยครับ แล้วก็จะมีเป็นฟิลเตอร์เนี่ยให้เราเลือกใช้เนี่ยเยอะมากๆครับ แทบจะไม่ต้องไปใช้แอปนอก หรือว่าไปโหลดฟิลเตอร์เพิ่มเติมเลย เฉพาะที่มีมาให้ในเครื่องคือเยอะมากๆครับทุกคนสำหรับการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหลังครับ เราถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม และนี่คือวิดีโอ โฟร์ เค ครับ เป็นความละเอียดสูงสุดของมือถือรุ่นนี้ การโฟกัสบอกเลยครับว่ารวดเร็วมากๆครับ นี่ครับ สีสันมีความสดใสแบบนี้เลย ความอิ่มสีโดดเด่นมากๆครับ ถ่ายแล้วแทบจะไม่ต้องแต่งเลยนะครับ วิดีโอสามารถนำไปใช้งานจริงได้เลยครับ ถ่ายรีวิวสถานที่รีวิวสินค้านะครับ หรือว่าทำคอนเทนต์ต่างๆได้เลย นอกจากนั้นครับ ความคมชัดเนี่ยเหลือเฟือเลยครับ โอ้โห ดูรายละเอียดของวิดีโอครับ สวยสดงดงามมากๆเลย ส่วนตัวครับผมชอบการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหลังที่ความละเอียด Full เอช ดี หกสิบ เฟรมมากกว่าครับ นี่คือวิดีโอที่ถ่ายได้ด้วยความละเอียด Full เอช ดี หกสิบ เฟรม โดยกล้องหลังครับ วิดีโอก็จะมีความนิ่งแบบนี้เลยครับ สีสันสดใสมากๆ ยิ่งถ้าเราถ่ายอะไรใกล้ๆแบบนี้นะครับ แล้วเราพาเข้าไปประมาณนี้ เห็นไหมครับว่าความอิ่มสีเนี่ยโดดเด่นเลย แล้วก็มีความสดใส ของสีสันประมาณนี้เลย การโฟกัสนะครับเวลาเราถ่ายอะไรใกล้ๆแบบนี้สังเกตดูครับว่าก็จะมีการละลายฉากหลังให้กับเราด้วย แต่ถ้าเรา pan ไปอย่างอื่นนะครับ เห็นไหมครับว่ามุมมองต่างๆเนี่ยก็จะมีความสดใสแบบนี้เลย สีสันท้องฟ้าสวยมากๆครับ รายละเอียดต่างๆนะครับก็จะได้ประมาณนี้เลย แล้วก็วิดีโอเนี่ยมีความนิ่งมีความ smooth แบบนี้เลยครับ การโฟกัสก็รวดเร็วด้วยครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโหมดหนังสั้นครับ เราเพียงแค่กดถ่าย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 เราก็จะได้วิดีโอออกมาแล้วนั่นเองเนาะสามารถใช้งานได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง แล้วก็จะมีเป็น auto focus ให้กับเราด้วยนะครับ auto focus เนี่ยมีมาให้เกือบทุกโหมดเลยนะครับ มาดูกันที่เพิ่มเติมกันบ้าง ก็จะมีเป็นโหมดเอกสาร โหมด supermoon โหมด live photo นะครับ panorama timelapse โหมด pro แล้วก็วิดีโอมุมมองคู่ที่ผมจะเปิดให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับ เรามาดูที่วิดีโอมุมมองคู่ครับ ถามว่าทำไมถึงมาโฟกัสที่วิดีโอมุมมองคู่ใช่ไหมครับ ตรงนี้ครับเราสามารถ custom ได้ครับว่าจะใช้เป็นกล้องหน้าพร้อมกับกล้องหลักที่เราถ่ายอยู่ตรงนี้นะ หรือว่าเราจะถ่ายเป็นกล้องหน้า พร้อมกับเลนส์ ultra wide ครับก็สามารถปรับได้เนาะก็จะได้กล้องหลังที่มีมุมมองที่กว้างขึ้น ส่วนตรงนี้ครับเราก็ปรับได้นะครับสลับเป็นจอเล็กเนี่ยเป็นกล้องหน้า จอใหญ่เป็นกล้องหลังก็สามารถปรับได้เนาะตามที่เราต้องการเลย ที่เป็นไฮไลท์ที่ผมชอบมากๆและก็ peak มากๆนะครับปกติเนี่ยวิดีโอมุมมองคู่ในหลาย ๆ รุ่นที่ผ่านมาเราสามารถถ่ายกล้องหน้าพร้อมกล้องหลังได้อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ยังไม่สามารถถ่ายด้านหลังคู่ได้ครับซึ่งตรงนี้เราสามารถถ่ายกล้องหลังคู่ได้นะครับทั้งเลนส์หลักและก็เลนส์ ultra wide ครับแล้วก็การโฟกัสก็เหมือนกันเลยครับปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับ ก็จะมี auto focus ให้กับเราด้วยครับ โอ้โห เป็นไง สุดจัดผมบอกเลยนะครับ เป็นไงครับ บอกเลยว่ากล้องของรุ่นนี้ครับ สามารถใช้งานได้จริงทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะฮะ ใครที่จะเอาไปใช้งานแบบจริงจังนะครับ บอกเลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์ ส่วนตัวผมชอบมากๆเนาะ โดยเฉพาะกล้องหน้าครับที่ความละเอียดสูง คราวนี้เราไม่ต้องไปซีเรียสแล้วนะครับว่าจะเลือกใช้กล้องหน้าหรือกล้องหลังในการถ่ายงานในการถ่ายลงโซเชียลมีเดียดีนะครับ สามารถที่จะใช้เลนส์ไหนก็ได้ในการถ่ายครับ ก็เป็นอะไรที่สะดวกมากๆนะครับ โหมดต่างๆ ก็จะได้ประมาณนี้เลย เรากลับไปในสตูดิโอ J nine Channel กันต่อเลยดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ มือถือรุ่นนี้ผมว่าเหมาะกับคนที่ชอบถ่ายคอนเทนต์แบบจริงจังครับ ใช้งานได้จริงๆ คุณภาพดีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังครับ คราวนี้เราก็ไม่ต้องเลือกเลยครับว่าจะใช้กล้องไหนในการถ่ายดีครับ แถมสเปคที่ให้มาก็แรงจัดนะครับ เล่นเกมได้พร้อมชาร์จไวมากนะครับ การใช้งานอื่นๆนะครับก็สามารถใช้งานได้หลากหลาย ใช้งานได้หลายจอนะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้สะดวกนั่นเอง ส่วนจุดพิจารณานะครับ ใครที่อยากจะได้ลำโพงคู่พร้อมกับกล้อง macro เนี่ยก็ลองเก็บไปพิจารณากันดูนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยไม่ให้มา แต่ส่วนตัวนะครับผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะฮะผมก็จะใช้เป็นเลนส์ ultra wide แล้วก็เลนส์หลักนั่นเองครับ กับสิ่งที่มือถือรุ่นนี้ให้มานะครับผมชอบมากๆเนาะแถมเวลาเราไปใช้งานจริงๆนะครับไว้ถ่ายเซลฟี่กับเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้เป็นอะไรที่ผมชอบมากๆนะครับเก็บรายละเอียดทุกอย่างได้ครบนะครับเพราะว่าเลนส์ ultra wide ของเขาก็กว้างมาก แล้วก็ความละเอียดสูงด้วยนั่นเองครับ และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ยินดีมากๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งแนะนำตรงมาที่ J nine ทุกสาขา หรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line at J nine Phone Facebook J nine Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศ วันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ
J ไนน์ เรารับประกัน ห้าปีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยมีรับประกันห้าปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย